เพื่อนเป็นอะไรไม่สบายไง
เปล่า เราเป็นภูมิแพ้เฉยไม่ได้เอาแมสมา
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ลองใช้เครื่องฟอกอากาศล่ะเพราะว่าถ้าใช้เพื่อนก็จะไม่มาเป็นภูมิแพ้แล้วก็จะไม่ไอด้วยนะเพื่อน
ในปัจจุบันประเทศไทยประสบปัญหาฝุ่นละอองที่มีชื่อว่า PM 2.5 ที่มาพร้อมกับฝุ่นควันมลภาวะ และฝุ่นละออง PM 2.5 นั้นยังมีขนาดเพียงแค่ 2.5 ไมโครเมตร และยังสามารถเล็ดลอดเข้าสู่ระบบหายใจได้ทำให้หายใจติดขัดและมาพร้อมกับปัญหาที่เป็นโรคภูมิแพ้ โรคปอด โรคหัวใจได้อีก ทางคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในทางการทำเครื่องฟอก ที่มีระบบพ่นไอน้ำที่สามารถช่วยดักจับฝุ่นขนาดเล็กเช่น PM 2.5 และยังมีแผ่นกรองที่ทำมาจากธรรมชาติ นั่นก็คือเส้นใยของชมจันทร์ที่ยังสามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศและพ่นไอน้ำเพื่อช่วยลด PM 2.5 2. เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพฝุ่นในอากาศจากเครื่องฟอกอากาศและพ่นไอน้ำเพื่อช่วยลด PM 2.5
ครับก็ขั้นตอนการประดิษฐ์เบื้องต้นนะครับ ก็นำถังสองถังมาประกบกันนะครับแล้วก็ยึดด้วยสาย cable tie นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำพัดลมนะครับ เข้าไปติดช่วงระหว่างปลายๆของถังด้านบนเสร็จแล้วเราก็ยึดด้วยสาย cable tie ครับนี่ครับจะมีสาย cable tie อยู่นี่ จากนั้นเราก็มาดูถังด้านบนครับ เราก็จะเจาะรูเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้ไอติม2ไม้ประกบกันให้สูงประมาณนี้1ชุดเสร็จแล้วเราก็ใช้กาวซิลิโคนยึด ติดกับตัวถังครับจากนั้นเราก็ใช้บานพับอีกตัวหนึ่งมาเพื่อเป็นตัวยึดระหว่าง2ชุดนี้เข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะได้นำเอาตัวกรองมาใส่ข้างในครับ เสร็จแล้วถังด้านบนก็มีเป็นประมาณนี้ครับจากส่วนที่2ก็จะเป็นถังด้านล่างนะครับเราก็จะเจาะรูระบายน้ำส่วนตรงนี้จากนั้นเราก็ใช้ท่อ PVC มาใส่เข้าด้วยกัน ข้างในมานี้เวลาระบายถังออกก็เราก็จะหมุนจากตัวนี้นะครับในการระบายน้ำออกเราไม่ใช้เราก็ปิด มันก็ น้ำก็ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะมีตัวอโรมานะครับตัวพ่นควัน โดยที่จะมีแผงควบคุมวงจรอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งการทำงานของอโรมานี่ครับก็จะเป็นการเหมือนดูดน้ำจากในตัวถังตรงนี้ขึ้นมาใส่ตัวอโรมาตัวนี้จากนั้นก็จะพ่นควันแล้วรู ควันก็จะออกมาจากทางตรงนี้นะครับที่ผมได้เจาะรูไว้2รู จากนั้นก็ถ้าหากจะใช้งานจริงเราก็เทน้ำใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ ใช้ตัวสายชาร์จ USB มาเสียบแล้วก็เชื่อมด้วยกับปลั๊กไฟ ก็จะสามารถทำงานตัวอโรมานี้ได้ครับส่วนพัดลมก็ จะมีตัวสายชาร์จนี้เหมือนกันครับเสียบปลั๊กใช้ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับผม
ขั้นตอนการใช้เครื่องนะครับอันดับแรกเปิดฝาถัง เติมน้ำ และปิดฝา ต่อไปใส่แผ่นกรองเข้าบนตะแกรง ปิดฝาตะแกรง จากนั้นนำปลั๊กพัดลมมาเสียบเข้ากับปลั๊ก เพื่อให้พัดลมทำงาน ต่อไปนำสายชาร์จ USB มาเสียบเข้ากับแผงวงจรของอโรมา และกดปุ่มเพื่อให้อโรมาทำงาน และควันจะขึ้นแบบนี้ครับ จากนั้นสังเกตและบันทึกผล
สรุปผลการทดลอง จากการศึกษาเปรียบเทียบปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่น PM 2.5 พบว่าแผ่นกรองที่ทำมาจากฟางมีประสิทธิภาพน้อยกว่าแผ่นกรองที่ทำมาจากชมจันทร์ดังกราฟ ต่อมาจากการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกรองลูกควันสีพบว่า แผ่นกรองที่ทำมาจากชมจันทร์กรองสีได้ดีกว่าแผ่นกรองที่ทำมาจากฟาง ดังนั้นแผ่นกรองที่ทำมาจากฟางจึงมีประสิทธิภาพน้อยกว่าแผ่นกรองที่ทำมาจากชมจันทร์ และต่อมาจากการทดสอบแผ่นกรองที่ใช้ร่วมกับเครื่องฟอกอากาศและพ่นไอน้ำพบว่าแผ่นกรองของชมจันทร์กรองได้ดีกว่าแผ่นกรองที่ทำมาจากฟางค่ะ ดังกราฟ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวนี้ไม่ไอแล้วนี่หายเป็นภูมิแพ้แล้วเหรอ
ใช่เพราะเราลองใช้เครื่องฟอกอากาศที่นายแนะนำมา
อืมเห็นไหมก็บอกแล้วมันดีใช่ไหมล่ะ
ดี